ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อนิรันดร์ เขารักการวาดรูปมาก วันหนึ่งเขาได้ดินสอแท่งใหม่เอี่ยม ยาวสวยงาม นิรันดร์ดีใจมาก เขาตั้งใจว่าจะใช้ดินสอแท่งนี้สร้างสรรค์ผลงานมากมาย นิรันดร์ใช้ดินสอแท่งนั้นวาดรูปไม่หยุด เขาจินตนาการถึงโลกใบใหม่ และถ่ายทอดมันลงบนกระดาษอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาสังเกตเห็นว่าดินสอของเขาสั้นลงเรื่อยๆ เขารู้สึกใจหายเล็กน้อย วันหนึ่ง ดินสอของนิรันดร์สั้นลงมากจนเกือบจะจับไม่ถนัด เขารู้สึกเศร้าใจมาก เขาคิดว่าดินสอของเขากำลังจะหมดไป และเขาจะไม่มีดินสอคู่ใจอีกแล้ว คุณครูปรียา คุณครูใจดีของนิรันดร์สังเกตเห็นความเศร้าของเขา เธอเดินเข้ามาหานิรันดร์และย่อตัวลงเพื่อพูดคุยกับเขาอย่างอ่อนโยน คุณครูปรียาถามนิรันดร์ว่าทำไมถึงเศร้า นิรันดร์ชูดินสอแท่งสั้นๆ ของเขาให้ครูดู พร้อมกับเล่าความกังวลของเขาให้ฟัง คุณครูปรียาหยิบดินสอแท่งสั้นๆ ขึ้นมา เธอพูดกับนิรันดร์ว่า ดินสอไม่ได้แค่สั้นลงนะนิรันดร์ แต่ทุกเส้นที่เธอขีดเขียนลงไปทำให้ดินสอแท่งนี้มีความหมายมากขึ้นต่างหาก เธอชี้ไปที่รูปวาดของเขา คุณครูอธิบายต่อว่า ดินสอไม่ได้แค่กำลังจะหมดไป แต่มันได้ทิ้งมรดกแห่งความคิดสร้างสรรค์และความงดงามไว้มากมายเลยนะ นิรันดร์มองดูรูปวาดของเขาด้วยสายตาใหม่ เขามองเห็นเรื่องราวและความฝันที่ซ่อนอยู่ในทุกเส้นสายที่เขาขีดเขียนลงไป เขารู้สึกว่าดินสอของเขามีคุณค่ามากเพียงใด คุณครูปรียายิ้มและพูดต่อว่า ชีวิตของเราก็เหมือนดินสอนี่แหละนิรันดร์ มันสั้นลงทุกวัน แต่ทุกช่วงเวลาที่เราใช้ไปอย่างมีความหมาย ทุกความเมตตา ทุกบทเรียนที่เราเรียนรู้ มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า และเปี่ยมไปด้วยจุดมุ่งหมาย นิรันดร์ยิ้มอย่างเข้าใจ
ฝากกดติดตามช่องธรรมตูนด้วยนะครับ เข้าใจง่าย ฟังสบาย แล้วเจอกันครับ